สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูไหมค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Kru Mai นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ สระแอนะคะ จากประสบการณ์ที่ Kru Mai สอนภาษาไทยชั้นป .หนึ่ง มาตลอดพบว่าการสอนสี่วิธีของ Kru Mai นี้ทำให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ได้ดีเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น Kru Mai ก็จึงจะสอนสี่ขั้นตอนตามที่ Kru Mai เคยสอนและประสบความสำเร็จนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือจะเป็นการอ่านบทกลอนของสระที่ผสมอยู่ อย่างเช่นวันนี้จะสอนสระแอนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คืออ่านสะกดคำ หรืออ่านผสมคำ ที่มีสระแอผสมนะคะ ตั้งแต่กอไก่จนถึงฮอนกฮูกนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือ อ่าน สะกดคำคำที่ผสมสระแอนะคะ แล้วก็ เรียนรู้ความหมายของคำนั้นๆนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือ ฝึกอ่านประโยค คำที่ผสมสระแอผสมอยู่นะคะ จะทำให้นักเรียนเข้าใจว่าคำคำนั้นพอผสมประโยคแล้ว มันมีความหมายได้ใจความเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราไปเรียนพร้อมกันเลยนะคะ
สระแอเป็นสระเสียงยาวอยู่หน้าพยัญชนะเสมอ เรามาอ่านบทกลอนสระแอเรื่องหนูแตนะคะ หนูแต หนูแตมาหาตาสี ตาสีถือแหที่แพ หนูแตแลดูตาสี ตาสีแกแบมือมา หนูแตแลดูมือตาสี มือตาสีมีปูนา จากบทกลอนนี้จะเห็นว่า มีคำที่ประสมด้วยสระแอหลายคำนะคะ ได้แก่คำว่าแต คำว่าแพ คำว่าแล คำว่าแก คำว่าแบนะคะ ต่อไปเป็นการฝึกอ่านประสมคำสระแอนะคะ ต่อไปเป็นการประสมสระแอนะคะ กอแอแก ขอแอแข ขอแอแข คอแอแค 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 งอแอแง จอแอแจ ชอแอแฉ ชอแอแช ซอแอแซ ชอแอแช ยอแอแย ดอแอแด ตอแอแต ถอแอแถ ทอแอแท ทอแอแท นอแอแน ดอแอแด ตอแอแต ถอแอแถ ทอแอแท ทอแอแท นอแอแน บอแอแบ ปอแอแป ผอแอแผ ฝอแอแฝ พอแอแพ ฟอแอแฟ พอแอแพ มอแอแม ยอแอแย รอแอแร ลอแอแล วอแอแว สอแอแส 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 หอแอแห ลอแอแล อแอแอ ฮอแอแฮ ต่อไปเป็นการฝึกสะกดคำและเรียนรู้ความหมายของคำนะคะ แพ พอแอแพ แพเป็นไม้ไผ่หรือท่อนซุงที่นำมาผูกติดกันมากๆ ใช้เป็นพาหนะล่องไปตามลำน้ำนะคะ แบมือ บอแอแบ มออือมือ แบมือ คำว่าแบแปลว่าแผ่ออกมา แบมือหมายถึงหงายมือแล้วเหยียดนิ้วมือทั้งห้าออกมานะคะ แลดู ลอแอแล ดออูดู แลดู คำว่าแลแปลว่ามองหรือดู มักใช้คู่กับคำว่าแลดู แลดูคือการทอดตาดูเพื่อให้รู้ให้เห็น ดูแล ดออูดู ลอแอแล ดูแล ดูแลคือการเอาใจใส่เป็นอย่างดี อย่างเช่นพ่อแม่ดูแลลูก พี่ดูแลน้องนะคะ กาแฟ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ กาแฟคือเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่ทำมาจากเมล็ดกาแฟนะคะ มีทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นนะคะ มือแป มออือมือ ปอแอแป มือแป มือแปหมายความว่ามือพิการ นิ้วกำข้าวไม่ได้นะคะ แงแง งอแอแง แงแงเป็นเสียงของเด็กร้องไห้นะคะ ถือแห ถออือถือ หอแอแห ถือแห แหเป็นเครื่องมือจับปลาชนิดหนึ่ง ถักเป็นตาข่ายมีที่จับอยู่ตรงกลางตีนแหถ่วงด้วยลูกตะกั่ว เพื่อให้มีน้ำหนักเวลาทอดลงน้ำ ต่อไปเป็นการฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระแอประสมอยู่นะคะ ตาสีแลดูชาลี ชาลีถูแพ ตามามีแหมานา มาลีดูแลตามา
การเรียนการสอนสระแอก็จบแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงจำรูปของสระแอได้ดีนะคะ ขอให้นักเรียนหมั่นทบทวน ฝึกอ่านฝึกเขียนสระแอนะคะ รับรองนักเรียนอ่านเก่ง อ่านออกเขียนได้แน่นอนนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ครูไหมจะสอนสระตัวต่อไปนะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ